ไปต่อกันที่ทางสำนักงานขนส่งจังหวัดสงขลาร่วมกับโรงพยาบาลสงขลาครับได้มอบอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการอันเนื่องมาจากการประสบภัยที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนนหวังเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้พิการให้ดียิ่งขึ้นครับ ที่โรงพยาบาลสงขลาแพทย์หญิงสุวิวรรณนกหนูผู้อำนวยการโรงพยาบาลสงขลาครับท่านเป็นประธานในพิธีมอบอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการอันเนื่องมาจากการประสบภัยที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนนจำนวน สิบสาม รายด้วยกัน โดยมีนายวสันต์ยี่ตันครับขนส่งจังหวัดสงขลาแพทย์หญิงกชกรพรหมโสภาหัวหน้ากลุ่มงานเวชกรรมฟื้นฟูพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานขนส่งจังหวัดสงขลา แพทย์พยาบาลโรงพยาบาลสงขลาภาคีเครือข่ายและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม ทางด้านแพทย์หญิงกชกรพรหมโสภาหัวหน้ากลุ่มงานเวชกรรมฟื้นฟูเปิดเผยว่า ตามที่กรมการขนส่งทางบกสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขและกรมการแพทย์ ได้มีการบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการจัดสรรเงินค่าอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการอันเนื่องมาจากการประสบภัยที่เกิดขึ้นจากการใช้รถใช้ถนนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นการยกระดับมาตรฐานการจัดสรรเงินเป็นค่าอุปกรณ์เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้พิการอันเนื่องมาจากการประสบภัยที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงคมนาคมและกระทรวงสาธารณสุขอันจะช่วยให้คุณภาพชีวิตของผู้พิการสามารถดำรงชีวิตประจำวัน หรือว่าประกอบอาชีพได้ใกล้เคียงกับบุคคลทั่วไป ทั้งนี้ทางสำนักงานขนส่งจังหวัดสงขลาและแผนกเวชกรรมฟื้นฟูโรงพยาบาลสงขลาครับจึงได้ร่วมกันดำเนินการตามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการจัดสรรเงินค่าอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการอันเนื่องมาจากการประสบภัยที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนน และจัดพิธีมอบอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการ เพื่อให้ผู้พิการได้นำอุปกรณ์ไปใช้งานเป็นประโยชน์ต่อไป โดยอุปกรณ์ที่ให้ความช่วยเหลือประกอบด้วย รถนั่งคนพิการแบบช่วยเหลือตัวเองได้นะครับเบาะรองนั่งป้องกันแผลกดทับชุดขาเทียมระดับเข่าระบบแกนใน ข้อเข่าชนิดหลายแกนและเท้าเทียมชนิดมีแรงส่ง รถนั่งคนพิการธรรมดาแบบมาตรฐานและรถนั่งคนพิการแบบปรับเอนนอนได้ เพื่อเป็นการเสริมสร้างความมั่นใจแก่ผู้ประสบภัยให้มีชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นช่วยเหลือตัวเองได้มากขึ้นครับและสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในสังคมได้อย่างมีความสุขครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับโดยทางสำนักงานขนส่งจังหวัดสงขลานะครับโดยการกรมการขนส่งทางบกร่วมกับโรงพยาบาลสงขลาโดยปกตินะครับในการจัดเรื่องราวนะครับที่เป็นการช่วยเหลือผู้พิการเงินในการจัดสรรนะครับทั้งอุปกรณ์ทั้งการเยียวยารวมไปถึงการช่วยเหลือเนี่ยครับเราก็จะเห็นนะครับว่าทางสำนักงานขนส่งจังหวัดสงขลาในพื้นที่และโรงพยาบาลสงขลานะครับสังกัดกระทรวงสาธารณสุขก็ได้เห็นความสำคัญนะครับของการ ยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้พิการให้ดียิ่งขึ้นอันเนื่องมาจากการใช้รถใช้ถนนที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน